พับ ครับ อืม อื้อหือ
อย่าป้อน
ห่วยห่วยสิกินใบกล้วยติเดี๋ยวนี้
เช็ดปากแน่โอ้เห็นปากเพื่อน
อื้อ
บ่เป็นหยังเพื่อน
บ่เป็นหยัง
บ่เป็นหยัง บ่เป็นหยัง
บ่เป็นหยัง
เกรงใจเกรงใจ เอาไป
เอายัง สวัสดีครับมื้อนี้เราอยู่กับช่อง เฮียตั้มหำต่ง Channel
สวัสดีเว้ยบอกมาเลย
มื้อนี้ สวัสดีครับว่าช็อกโกแลตครับ
สวัสดีครับผมปืนครับ
เจ้าของช่องให้อีกเหรอ
หายเอากินสองคนห่อแล้ว สิรอเพิ่นห้องก็บ่ได้กินแล้ว
เนาะ
จักไปไส
นี่เฮาลักไก่เพิ่นมา
ลักใครไป
ลักไก่เพิ่นตัวเจ้าของคลิป
เราสิบ่ฟาดดากเขาบ่
ฟาดดักเฮา เฮาก็ตัดค่อยเพิ่นตัว
เอาเลยบ่ เอาไปกินอ่ะ แซ่น้ำจิ้ม
คนละถุงเลย
กัดตูดเลยบ่
หืม บ่อิหยังแซ่บ
ตูด
ดาก ก้น นี่
ยังไง
จั่งซี้
นี่ปีก
นี่ นี่ อืม อืม
กินเองอีกตามเคย
อืม
อย่าบอกว่า
แบบ เพิ่นมาเพิ่นสิบ่เอาเงินค่าไก่กับเราบ่
เรื่องนี้นั่นจ้ะ
อื้อหือ
ไม่ถาม
อืม
คือปอบเลยว่า
อืม อันนี้แซ่บ
เอาซะเกรงใจ นี่
ตับผม
ว่าส่วนพี่น้องไม่กินทำไมวะ ชวนเพิ่นมากินน้ำ
อะไรล่ะ นี่ของแสบมัน ภาพยนตร์ ภาพยนตร์เลยนี่ อืม
แต่มันเติมก็หายเนาะว่า
อืม
ก็เป็นนี้ห้องไปหาไตเบ็ดป่ะ
อืม
ไปป่ะ คุณเหงื่อจ้ะ
หืม
ไปคุณเหงื่อไป โอเคป่ะ เราไปเอาเบ็ดมา ใส่หน้าไอ้ตั้มตั้งหลาย
อืม นี่อันนี้
ยัง
อืม พระเฮ็ดนี่คือแซ่บนะ
คือง้อง
อืม
หูบ่ยังนี่ยากใช่ยังนี่
แค่เตา
หืมใช่หีบ คือว่า
อืม
แบบ
อืม
ลอกหนังได้บอกว่า
อืม โอ้โหนี่ครับ ภาพยนตร์
อันนี้มันบ่แม่นภาพยนตร์หรอกภาพไก่ เส้น
พับ ครับ อืม อือหือ แซ่บ
หลอกหนัง นี่รวมกัน เท ครับ
โอ้โหเนื้อ
หลังกล่องน้ำลายไหลแล้วว่า กินโชว์
อืม ไก่ย่างก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย
ไก่ย่างถูกเผานะเนี่ย บ้านนอกกับเกี่ยวเขาว่าท่านไหนแล้วอยู่ครับพี่น้อง น้าเกี่ยวอยู่ น้าไก่เกี่ยวไป
ไก่แล้ว จักหน่อยก็สูบปลาตัว อื้อหือ เผ็ด ห่วยห่วยสิกินใบกล้วยจีเลยนี่
เช็ดปากแน่โอ้เห็นปากเปื้อน
หมูมีน้ำใจหมูมีน้ำใจ
บ่เป็นหยังเพื่อน
บ่เป็นหยัง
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 เกรงใจเกรงใจ
เกรงใจใจบ่ โอ้ยหยังเปื้อน จัดออกก่อน หมูคือใจดีแท้
เป็นหยัง ยี่
ค่าตอบแทน
กินปากที่ดากเป็ด
อื้อหือ
อย่าป้อน
อื้อหือ มาคำสุดท้าย คำอมๆเลย
อิ่มแล้ววะ เป็นยังไงอาการ
ทั้งเผ็ดทั้งอิ่ม
โว้ปากมา คือดากเป็ดดีๆวะ <laughs> ครับลาพี่น้อง
สำหรับใครที่มักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นำด้วยครับ
อย่าลืมขุดตะไคร้มาให้นำด้วยครับ
จากสองก้น
<laughs>
อันพยายามให้เฮ็ดคลิปหยังก็คอมเมนต์ใต้ล่างคลิปเลยนะครับ สำหรับมื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่า
สวัสดีครับ โอ้